อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ
แกงฟักขาวใส่ไก่ครับ แกงแบบเหนือๆเลยนะครับ แบบบ้านเฮาเลยนะครับ สุกแล้วครับ สวัสดีครับนานาทุกๆคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำแกงน่องไก่ใส่ฟักหรือใส่แฟงนะครับ ฟักขาวนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกคนครับ ก็ต้องขออภัยทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ เพื่อนเก่าทุกๆคนด้วยนะครับ ช่องของจรัญ Channel กินแซบมีปัญหาเล็กน้อยครับ เพราะว่าทำ password หายกลับมาเข้าช่องเก่าไม่ได้ต้องกลับมานับหนึ่งใหม่เริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับ ยังไงก็ขอรบกวนด้วยนะครับ ที่ว่าเอากระเบื้องเอาอะไรมาส่ง เดี๋ยวก็จะกลับไปหาให้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของจรัญ Channel นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้กันด้วยนะครับ มาครับมาดูวัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบเครื่องปรุงเครื่องพริกแกงก็มีพริกแห้งคั่วแล้วนะครับนี่ครับ กระเทียมกระเทียมหอมแดงซุปก้อนนะครับ มีมะขวงมะแขวนด้วยนะครับคั่วไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ข่าก็ย่างไฟแล้วครับ ตะไคร้ก็ย่างไฟแล้วนะครับ ใส่ด้วยครับ เครื่องปรุงก็มีชูรสรสดีเกลือน้ำปลาและน้ำปลาร้านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปสับไก่แล้วไปปอกฟักกันเลยนะครับ โอเคครับนะนะครับ พอดีมีแม่บ้านมาปอกแฟงให้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตำพริกกันรอเลยครับครับ นี่นะครับ ปอกแฟงแล้วก็หั่นแฟงให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตำพริกกันเลยครับทำพริกแกงกันเลย ไปครับ โอเคครับนะครับ มาครับ ผมจะตำพริกแกงแล้วนะครับ เรามาเริ่มตำกันเลยครับขั้นแรกเรามาตำพริกแห้งก่อนนะครับ พริกแห้งที่เราไปคั่วมานะครับ แซ่บๆเลยนะครับ แกงแบบทางเหนือนะครับ อู้เหนือเลยนะครับ มาครับตำพริกแห้งกันก่อนนะครับโอเคครับตำพ ริกแห้งได้ละเอียดประมาณนี้นะครับ เฮากะ นี่ครับ ข่า มะควงมะแคนมะแคนเนี่ยใส่น้อยนึงนะครับหอมหน่อยกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ซุปก้อนครับใส่รวมทีเดียวไปเลยครับ สูตรของจรัญ Channel นะครับ ผมมีกลิ่นแซ่บแล้วเด้อครับเปิดซองใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่หมดครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ซองเดิมโดนไปแล้วครับ ทำ password หายจำอีเมลมาได้ครับ เลยต้องมานับหนึ่งใหม่ครับ มาครับเอามาตำกันเลยครับ พอดี พอดี จำอีเมลเก่ามาได้ครับพยายามเข้าไปกู้กับกู้ขึ้นมาได้ ผมก็เลย เปิดซองใหม่นะครับเดี๋ยว เพื่อนเก่ากะแล้วผมก็จะไปหานะครับ ไปติดตามไป กดติดตามให้เหมือนเดิมนะครับ จะได้กะเข้ามาหาแอลหากันนะครับ เที่ยวมาบ้านผมของเด้อครับ ต้องมานับหนึ่งใหม่หมดเลยครับ อันนี้ ผมตั้งอีเมลเองเลยตอนแรกกันซอง ของจรัญ Channel กินแซ่บนั่น ผมเอาอีเมลมาจากร้านโทรศัพท์ครับผมซื้อโทรศัพท์มาเขาก็ตั้งกันเลย ผมบอกยังบ่ฮู้ไงครับ แต่รอบนี้เขาฮู้ละ เขาตั้งอีเมลเองเขามานับหนึ่งไหมผมเป็นยังครับ มีล้มก็ต้องมีลุก สู้ใหม่ครับ มาครับมาเริ่มปรุงกันเลยครับ ครับผงชูรสครับ ครับตามไปด้วยรสดีเลยครับ นี่ครับเกลือเล็กน้อยครับ ครับตามมาเลย เสียงโป๊กโป๊กปักปักกัน แม่บ้านนะครับแม่บ้านซับไก่นะครับ โอเคครับนี่ครับพริกแกงผมกันเรียบร้อยแล้วครับ หอมๆเลยนะครับพริกแกง เดี๋ยวเขาจะเอาไปโรยกับไก่นะครับ นะครับ สีสันหน้าตา พริกแกงตำเองโขลกเอง อย่าลืมเด้อครับกด sub กันได้เด้อครับน้องใหม่ไก่เป็นน้องใหม่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเราไปล้วนไก่กันเลยครับ นะครับนั่นนะครับเราก็มาใส่น้ำมันนะครับ นี่ครับพริกเราที่ตำไว้ครับโขลกไว้ครับ ใส่เลยครับ คั่วพริกให้หอมๆเลยนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ก็ใส่ไก่นะครับ โอเคครับแล้วก็เติมน้ำหน่อยนะครับ รวนไปเรื่อยๆนะครับให้ไก่สุกก่อนนะครับ ครับ ผมจะรวนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไก่สุกครับ อันนี้เขาไก่ปิดฝาหม้อกันเนาะครับ นะครับมาปิดฝาหม้อกันนะครับ เราสักพักนะครับค่อยมาเปิดฝาหม้อนะครับ นะครับมาครับเอามาฟ้าบนี่ครับ ไก่เขาก็รวนสุกแล้วนะครับ นี่นะครับผมจะใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ โอ้ย ครับเราก็ใส่น้ำล้างโคกเลยครับเติมลงไป โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ฟักขาวเลยเด้อครับ ขออนุญาตใจมือครับ โอเคนะครับตอนนี้ฟักเขากับใส่แล้วนะครับคนครับครับ ครับ ปิดฝาหม้อนะครับ เห็นอีกสักวืดหนึ่งเขาก็มาเปิดฝาหม้อมาดูว่าฟักขาวเฮาสุกหรือยังครับ ครับโอเคครับนานาครับเอาลองฟ้าบนี่ครับ เดือดตะบุนตะบุนแล้วครับ นะครับแกงฟักขาวใส่ไก่ครับ แกงแบบเหนือเหนือเลยนะครับแบบบ้านเฮาเลยนะครับ สุกแล้วครับ น่ากินก็ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จรัญ Channel กันตัวเด้อครับสองไม้นะครับน้องไม้แล้วครับ มาครับเอามาตักใส่ถ้วยกันเลยครับ ครับนานะครับนี่ครับ แกงไก่ใส่ฟักขาว ของผมก็เสร็จแล้วครับ ก็มีพูดเหนือบ้างพูดไทยบ้างเด้อ ครับร้อนๆเลยครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับนะครับ มาครับมาทานด้วยกันครับ ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel กันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับน้องใหม่ครับ ต้องกลับมาเริ่มต้นทำใหม่นับหนึ่งใหม่หมดเลยครับ กลับก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ